เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะทุกคนกับกิจกรรมงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะในส่วนของประเภทขวัญใจมหาชนครับที่วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับเปิดโผให้เห็นกันแล้วว่าในทั้งหมด เก้า สาขารางวัลที่มีชื่อเข้าชิงนั้นใครมีชื่อเข้าชิงกันบ้างวันนี้เนี่ยคมRECAPของเรานะฮะจะพาไปเช็คกันสักหน่อยครับว่าในส่วนของฝั่งคนลูกทุ่งนะฮะทั้ง เก้า สาขารางวัลมีใครเข้าชิงกันบ้างครับบอกเลยว่าจึ้งใจมากๆครับ
คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโหวต เก้า สาขาขวัญใจมหาชน
เริ่มกันที่ เค เอ หนึ่ง นะฮะสาขา cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนนะครับชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยการทัศนะณัฐสุรศักดิ์เต้ตระกูลต่อนุกธนดลเบียร์พร้อมพงษ์และก็เม็กอภิสิทธิ์ครับมาตอนที่ เค เอ สอง นะฮะ cover เพลงลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชนนะครับชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยกวางจิรพันธ์แจ่มพลอยไพลินเบลนิพาดาแบมไพลินและก็ปรางปรางทิพย์ครับส่วน เค เอ สาม นะฮะชื่อผู้เข้าชิงในสาขาลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนครับประกอบด้วยเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์ นกพงศกรแพรวพราวแสงทองยูกิไหทองคำอุงอิงเพชรบ้านแพงและก็แอนอรดีครับส่วน เค เอ สี่ นะฮะสาขาลูกทุ่งอินดี้ขวัญใจมหาชนครับประกอบด้วยคะแนนนัจนันจิ๋วสกุลชัยน้ำแข็งทิพวรรณเน็ตกาแฟศรีนครบุ๊กสุภการและก็เม็กอภิสิทธิ์ครับต่อมานะฮะเป็น เค เอ ห้า นะฮะลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชนครับชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยจ้าสิงห์ชัยเจมส์จตุรงค์นุกธนดลเบนซ์เมืองเลยเฟียสศิริวุฒิและก็โอตะวันครับสำหรับ เค เอ หก นะฮะลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงขวัญใจมหาชนครับชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยนุ่นนิ่นชลิสา บุษบาเมืองเลยสแน็คอัชรีออมดาวธนภาออมแอมปิยธิดาและก็แอมชนทิชาครับต่อมาครับเป็น เค เอ เจ็ด ครับผมลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนครับประกอบด้วยการทัศนะตรีชัยนรงค์เต้ตระกูลต่อไผ่พงศธร มนแคนแก่นคูณและก็ลำเพลินวงศกรครับสำหรับ เค แปด นะฮะลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชนนะครับประกอบด้วยคุณตั๊กแตนชลดาต่ายอรไทยปาวลีพรพิมลมีนตราอินทิราลำไยไหทองคำและก็เวียงนฤมลครับปิดท้ายนะฮะกันที่ เค เก้า ครับลูกทุ่งกลุ่มขวัญใจมหาชนประกอบด้วย New Country T-Rex แนทราเชนและก็กล้วยสแตม เบนซ์เมืองเลยและก็กวางจิรพันธ์ ลำเพลินวงศกรและก็ลำไยไหทองคำและก็ปิดท้ายกันที่คู่ของสแน็คอัชรีและก็เป่ากิ่งการครับซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนนั้นสามารถร่วมโหวตกันได้นะฮะตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะฮะผ่านทาง สี่ แพลตฟอร์มหลักของทางคมชัดลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นซึ่งทุกคนนะฮะสามารถร่วมกันโหวตได้นะครับผมผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักของทางคมชัดลึกนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ผ่านทางเว็บไซต์คมชัดลึก ดอท เน็ต ครับผมและก็สองนะฮะผ่านทาง Facebook คมชัดลึกอวอร์ดครับและก็สามนะฮะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะไม่ว่าจะเป็นหมายเลข สี่หกสี่ สองสามสี่ห้า สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเก้า และก็ เอส เอ็ม เอส แบบ Big Vote นะฮะ สี่หกสี่ สองเก้าเก้าเก้า ครับโดยทุกคนนะฮะสามารถพิมพ์รหัสสาขาขวัญใจมหาชนนะครับตามด้วย เค เอ หนึ่ง ถึง เค เอ เก้า และก็เว้นวรรคนะครับตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณต้องการโหวตนั่นเองครับและนอกจากนี้นะฮะเอาใจสายช็อปกันนะฮะผ่านทางช่องทาง ไลน์ Shop นั่นเองครับผมในส่วนของ ไลน์ Shop แอท คมชัดลึกนั่นเองฮะก็จะมีข้อมูลให้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สำหรับหลายคนที่ถามว่าเอ๊ะเปิดโหวตมาขนาดนี้แล้วคิดคะแนนยังไงนะฮะเรามีรายละเอียดดังนี้ครับผมในส่วนของ เอส เอ็ม เอส นะฮะคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไลน์ Shop คิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็อีโมจิคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ไปทราบผลพร้อมกันนะฮะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผมในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะณโรงละครอักษรา King Power แล้วเจอกันครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ